โอ้จ้า new player อันนี้ new player อ่ะเออใครใครบอกให้ทำเออทำเองนะโอเควันแรกๆมันจะอาจจะดูแย่ๆหน่อยเดี๋ยวสักพักมันจะดีขึ้นไม่ดีขึ้นเอย โฟแนะนำแนะนำหน่อยดิมาไม่คุยกับใครเลยจริงไหมครับเออซันไม่คุยกับใครเลยอินโทเวิร์สครับไม่ครับเราต้องไปโทษพวกพี่พี่ครับอ่าที่ไม่คุยกับซันเนอะอ่าสัมมาเราต้องดูแลไอย้ยาพ,พี่โจไม่ยอมดูแลอ๋อพี่โจไม่ยอมดูแลใช่พี่โจไม่ยอมดูแลแก๊งอาสัมไม่ได้ครับดูแลตัวเองก่อนครับตอนนี้ต้องให้โฟมาดูแลนะอ่าโอเคเราผมก็ดูแลทุกคนไปทั่วชวนพี่ซันคุยหน่อย <laughs> ผมไม่รู้ว่าแกอยากคุยด้วย,นะมไ,มย <laughs> ไม่รู้ว่าแกอยากคุยกับโฟด้วยไหมตอนนี้ใช่ไหมงแล้ว <laughs> พักพออยังังพักพออย่างพ,พักจนมาซ้อมจนรู้สึกปแปลกๆครับเสีย <laughs> ดายทีมชาติไม่ได้เล่นนะแต <laughs> ่ไม่เป็นไรไเป็ประสบการณ์ก็ <laughs> ยังดีกว่าที่ไม่ติดแล้ว <laughs> ออจริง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 